สวัสดีที่รักทุกท่าน วันนี้ก็มาเจอกันด้วยบรรยากาศอันชุ่มฉ่ำนะครับ ไม่ทราบว่าได้ยินเสียงฝนไหม เอ่อ ตอนนี้ทุกอย่างก็อยู่ในกระบวนการเปลี่ยนแปลงนะครับ ฤดูกาล แล้วก็บรรยากาศโลกก็เปลี่ยน เปลี่ยนไปในทิศทางที่ วิวัฒน์ขึ้น เติบโตขึ้นนะครับ พวกเราก็ อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโต กำลังเปลี่ยนผ่าน นะ ซึ่ง ก่อนที่จะก้าวข้ามไป ยังฟากโน้นนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาที่เราจะต้อง ทิ้ง สิ่งที่เป็น เป็นน้ำหนักถ่วง นะ มันจะมีลักษณะเหมือนกับ เรา กำลังพังทลายลง อันนั้นก็ปล่อยมันไป การพังทลายไม่ใช่จุดจบนะครับ แต่ว่ามันเป็นการเปิดเผย ตัวตนที่แท้จริงของเรา นะ มันเป็นการพังของโปรแกรมเก่า ของตัวตนเก่า อันนั้นเนี่ยแสดงถึงว่าเรากำลังเติบโตขึ้น แล้วก็ภาชนะเดิมเนี่ยมันไม่สามารถรองรับ นะ มันก็ย่อมแตกสลายไป เพื่อการขยายให้เหมาะสมกับความกว้างใหญ่ไพศาลของตัวตนที่เรากำลังจะเป็น นะ ให้เราหายใจลึกๆ กลับมาอยู่กับตัวเองนะครับ ดำรงอยู่ในหัวใจของเราเสมอ นะ ในการเผชิญเหตุการณ์ การพังทลายของอัตตานะครับ อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีความเงียบสงัดของจิตวิญญาณของเรา ไม่ว่าข้างนอกมันจะวุ่นวายขนาดไหนนะครับ แต่ว่าจิตวิญญาณของเรามันไม่สามารถที่จะ ถูกทำลายหรือแตกสลายไปได้ มันเป็นนิรันดร์ของมันอยู่แล้ว แต่สิ่งที่จะกำลังแตกสลายก็คือ มายานะครับ เป็นแมทริกซ์ แล้วก็ทุกอย่างก็ปล่อยนะครับ เราไม่ได้มาอยู่ในในโลกนี้เพื่อที่จะประคองโลกไว้ เราอยู่ที่นี่เพื่อที่จดจำว่า เราคือแสงสว่าง นะ และแสงสว่างนี้เองมันจะ มันจะ เรียกว่า พาเราพ้นจาก ทุกเหตุการณ์ เราควรที่จะยอมรับการเติบโต เราก็ยอมทิ้ง เสื้อผ้าชุดเก่านะครับ ชุดเดิมที่สมัยเราเป็นเบบีเนี่ย ตอนนี้มันใส่ไม่ได้แล้ว มันจะรัดติ้วปริแตก ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะสวมใส่อาภรณ์ที่เบาสบายสว่าง สวยงาม นะแล้วก็หันมาจดจ่อกับการเติบโตในแต่ละวันของเรา นะเรื่องราวที่เหลือปล่อยให้จิตวิญญาณเขาดูแล เพราะเขาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เขาจัดการได้ เราควรที่จะมากระจ่างชัด ในตัวเอง พลังงานเรา นะมาจดจ่อกับการเยียวยา การปลดปล่อยขยะทั้งหลายแล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรค ทั้งหลาย อุปสรรคทุกด้านของชีวิตเนี่ย มันจะมาแล้วก็คอยดูว่าสิ่งต่างๆมันจะเปลี่ยนไปอย่างไร เรามีความพร้อมนั่นเองเมื่อปลดปล่อยเมื่อสมดุลเนี่ยก็ควรที่จะเรียกว่าเรียกว่าเป็นการเฉลิมฉลองชีวิต นะครับกับพลังงาน ที่แท้จริงของเรานะแล้วก็ มีคำแนะนำนะครับว่ากล้าๆหน่อยที่จะทิ้งสิ่งที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง ออกไป สิ่งที่มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ย เมื่อเรายึดอยู่เราพยายามต่อสู้เนี่ยมันก็จะทุกข์ ไม่ไม่มีประโยชน์เลยปล่อยทิ้งไป นะเราจะแบกไว้ทำไมหนัก นะเราควรที่จะหันมาใส่ใจกับชีวิต เราก็ ทำชีวิตให้ราบรื่น ด้วยด้วยการด้วยนิสัยที่เรียบง่ายของเรานี่แหละ นะแล้วก็ มันอยู่ที่ความคิดนะครับความรู้สึกของเราที่เราสั่นสะเทือน นะ ในการมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันมี ทั้งความสมบูรณ์และความ ผิดพลาดใช่ไหม ดังนั้นเนี่ยการที่จะ เรียกว่าสมดุลได้เนี่ยเราต้องอบรับความไม่สมบูรณ์ นะอบรับความไม่สมบูรณ์แบบของเรื่องราว อันนั้นน่ะมันเป็นวิธี เดียวนะครับเป็นทางออกเดียวที่จะปลดปล่อยได้อย่าง ถาวร แล้ว ตรงนี้แหละมันเป็นส่วนที่สวยงามที่สุด ของชีวิตเรา นะแล้วก็ สิ่งสำคัญเนี่ยรักษาพื้นที่ หัวใจของเราไว้เสมอ ลงอยู่กับความสมดุลในหัวใจเราเสมอ นะแล้วก็ สำหรับผู้ที่เจ็บป่วยนะครับก็ให้ตระหนักถึงร่างกาย ของเราเนี่ยที่มีศักยภาพที่มันสามารถรักษาตัวเองได้ เชื่อมั่นแล้วก็ ยอมรับความศักดิ์สิทธิ์และอานุภาพของเรา แล้วก็ไว้วางใจเขานะครับ เราก็ตระหนักถึง บาดแผลต่างๆนะครับ ที่มันได้ตกสะเก็ดแล้ว กระดูกมันฟื้นตัวเซลล์มันสร้างใหม่ เม็ดเลือดมันแข็งแรงร่างกายของเราอ่อนเยาว์แข็งแรงเสมอ แล้วก็ จิตใจของเราเนี่ยมันเต็มเปี่ยมไปด้วยสติและปัญญาซึ่งมันเป็นปัญญาญาณมันเป็นปัญญาของต้นกำเนิดนะครับ ปัญญาของจักรวาลเนี่ย มันรู้ว่ามันต้องทำอะไร มันรู้โดยอัตโนมัติด้วย นะมันอัตโนมัติแม้กระทั่งเวลาที่เราไม่รู้สึกตัว มันก็ทำงานของมัน นะแล้วก็เรา ควรตระหนักเสมอว่าเราไม่เคย แยกจากแหล่งกำเนิด พระองค์บอกกับเราว่า เราไม่เคยแยกจากความศักดิ์สิทธิ์แต่เดิมเลย เธอคืออวตารภาคของฉัน ที่มาประสบกับตัวเอง ผ่านความถี่พิเศษที่มีชื่อ ชื่อของเรานี่แหละมาประสบกับตัวเองผ่านขึ้นความถี่พิเศษนี้ในขึ้นมิติสามนี้ในดินแดนมายานี้ จง มุ่งเน้นไปที่จุดประสงค์ในการมาของเธอ เท่านั้นเอง เมื่อรู้จุดประสงค์เนี่ย เราก็เดินตามจุดประสงค์ นะมันก็จะเรียกว่า เดินตาม ตามพรมแดงที่พระองค์ได้ปูไว้ให้เราเราไม่ออกนอกลู่นอกทางมันก็จะ ไม่เจอเรื่องราวมากมายนะนะครับแต่ถ้าเราฝืนเราต่อต้าน ธรรมชาติภายใน เราไม่ฟังเสียงข้างใน เสียงของพระองค์ที่คอยกระซิบบอกเนี่ย เราก็จะเจอโศกนาฏกรรม นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลย ก็คือการเข้าใจ ชีวิต แล้วก็ถ่องแท้กับจุดมุ่งหมายของชีวิตของเรานี่แหละเรามาทำไมเราเป็นใคร เออ เรามี เรามาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เพื่ออะไร นะครับ เราก็ใช้ชีวิตตาม จุดมุ่งหมายของ จิตวิญญาณของเรา มันก็จะย่นระยะทางนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา ไม่มีอะไรเป็นของเราเลย โลกและสรรพสิ่งเนี่ยเป็นของแหล่งกำเนิดนะครับ แต่ว่าแหล่งกำเนิดเป็นของเรา แล้วเราล่ะเป็นของใคร เราไม่ได้เป็นของใครนะครับเราไม่มีไม่เป็น อะไรทั้งสิ้น อันนั้นแหละภูมิปัญญาอันสูงสุดนะครับ ในการไม่มีไม่เป็นนี่แหละเราจะก้าวไปสู่การเป็นทุกสิ่ง นะนั่นคือความรัก ความรักมันเชื่อมโยงเป็นโครงข่าย สายใยที่เชื่อมโยงกับทุกสิ่ง ไว้ในสนามพลังงานของเรา นะแล้วก็ข้อสำคัญ เราไม่ควรที่จะตั้งข้อกำหนด กฎเกณฑ์ผ่านความคิด เพื่อจำกัดตัวเองนะครับ เพราะเราจะถูกจำกัด เราก็ไม่สามารถออกจากแมทริกซ์ มันข้อจำกัดเนี่ย ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ใดๆมันเป็นข้อจำกัด ควรที่จะปล่อยให้ ตัวเองได้เรียนรู้แล้วก็ยอมเรียน นะครับ ความรู้มันถูกรู้บทเรียนถูกเข้าใจ นะเมื่อนั้นเนี่ย ที่เหลือเนี่ยปล่อยให้จักรวาลเขาทำงานนะครับ เราก็ไม่เหนื่อย ถ้าหากเรามีความชัดเจน มากพอนะครับ หากเราเป็นแสงสว่างในตัวเอง ก็ไม่ต้องตั้งข้อกำหนดใดๆให้มาจำกัดเรา มันคือการเปิดเข้าสู่ภูมิปัญญาระดับสูงของเราคือเชื่อมโยงกับเวอร์ชันที่สูงส่งของเรานี่เอง ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เดินตาม เดินตามความเชื่อ แล้วก็ผู้ที่สร้างความเชื่อนั้นก็ได้ตกเป็นทาสของจิตใจที่ปฏิเสธ ภูมิปัญญาของตัวเองนะครับ ปฏิเสธที่จะคิดวิเคราะห์ด้วยตัวเองที่มาตั้งกฎ ในการเป็นทาส ให้เราดังนั้นเนี่ย เรา ขอเดินคนเดียวบนเส้นทางแห่งความจริงดีกว่า ดีกว่าที่จะเดินตามความเชื่อ ผู้ที่ถูกตกเป็นทาส แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มา เป็นประกายร่วมกัน แสงสว่างที่เรารวมกันนั้นสว่างไสว เจิดจ้า ทั่วทั้งอนันตจักรวาลนะครับ เนี่ยมันเป็นความงดงาม แล้วก็เป็น เสียงตอบรับ กับแหล่งกำเนิดของเรา นะว่าเรามีความพร้อม นะครับพร้อมที่จะ ประทับตาใน ใน หน้าประวัติศาสตร์สำคัญของโลกที่จะก้าวผ่าน ด้วยมือเรานี่แหละจะนำพาขึ้นความถี่ ที่สว่างไสวนี้แปรเปลี่ยนโลกสู่โลกแห่งยูโทเปียด้วยกัน ครับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับผม